ำดับที่ 1,001 ถึง 5,926 ได้รับเสื้อทุกท่านแน่นอน ถึงลำดับสุดท้าย มีสาขลานายเฉลิมศักดิ์ปานศรีธนารักษ์พื้นที่สง
ตามพระปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ร่วมทำงาน ในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
และเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
เน้นเลยนะ ให้จ่ายให้แบ่งรายชื่อเป็นสามแถวสามคน1 2 3โค้งครับ รับเลยครับ1 2 3โค้งครับ เรียบร้อยสวยงามครับ รับเลยครับ1 2 3 3โค้งครับ รับครับ1 2 3โค้งครับสวยงามลงเลยครับ
บอกลำดับก็ บัตรประชาชนมาก็
นี่ให้หมอมา ไม่ได้เลยไหม ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ อีกไป
สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเพื่อร่วมปั่นจักรยานนะคะ ก่อนล่วงหน้านะคะหมายถึงว่าอย่ามา3 โมงเป๊ะนะคะ
นะครับเราจะจ่ายลำดับที่ 1,001 นะครับ เม็ดนี้ครับขออนุญาต